การเดินทางทำให้ผมเห็นโลกได้กว้างขึ้น ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม ได้พบปะกับวิถีชีวิตของผู้คนในมุมมองที่แตกต่าง ความสุขอยู่รอบๆตัวผมให้ผมเก็บเกี่ยวได้ไม่รู้จบครับ
And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now.
ด้วยระยะเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครเราก็จะเข้าสู่เขตของสมุทรสงครามแล้วครับ การที่เราได้กลิ่นของไอทะเลนั่นแปลว่าเราเนี่ยเข้าใกล้สู่เป้าหมายปลายทางของเราแล้ว อะไรคือแรงดึงดูดให้ผมเดินทางมาที่นี่ เดี๋ยวมาเรามาหาคำตอบกันครับกับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณในรายการทำไมไทยแลนด์จังหวัดสมุทรสงครามครับ ที่สมุทรสงครามแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดในประเทศ พื้นที่เกือบทั้งหมดเป็นแผ่นดินที่เกิดขึ้นใหม่จากการทับถมของโคลนตะกอนบริเวณปากแม่น้ำก่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์ทะเลน้อยใหญ่ รวมถึงนกนานาพันธุ์ แม้จะมีความยาวชายฝั่งทะเลเพียง ยี่สิบสาม กิโลเมตร แต่ที่แห่งนี้กลับเป็นแหล่งอุตสาหกรรมอาหารทะเลที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ เรียกได้ว่าสมุทรสงครามคือดินแดนที่เป็นของขวัญจากธรรมชาติ ซึ่งได้ก่อกำเนิดวิถีชีวิตผสานกับการพึ่งพาธรรมชาติอย่างสมดุล และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่จุดหมายแรกของเราแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฝนเลยนะฮะฤดูนี้ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับที่ฝนจะเยอะแบบนี้ครับข้างหลังของผมนะครับคือลานกว้างนะฮะที่เห็นนี่ก็คือดอนหอยหลอดนั่นเองนะครับเป็นที่ที่จะต้องมาแล้วก็มาหาหอยหลอดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวเดี๋ยวเราไปหาหอยหลอดกันดีกว่าครับ ดอนหอยหลอดเป็นสันดอนปากแม่น้ำ Maeklong ครับที่นี่นะฮะสามารถพบหอยหลอดได้เป็นจำนวนมากและข้างหลังของผมจะสามารถเห็นชาวบ้านนะครับที่มาเก็บหอยหลอดนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นมืออาชีพมากเลยนะฮะผมซึ่งเป็นมือสมัครเล่นนะครับเดี๋ยวคงต้องขอติดสอยห้อยตามเขาและให้เขาสอนแล้วแหละนะฮะว่าวิธีการหาหอยหลอดเนี่ยเป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่พานุวัฒน์นะครับพี่พานุวัฒน์เนี่ยเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูดอนหอยหลอดใช่ไหมครับ
ครับ
บริเวณนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
ดอนหอยหลอดครับ
ถูกต้อง <laughs> ผมผิดไปแล้ว
ด้านซ้าย <laughs> ด้านซ้ายคือดอนหอยหลอดทั้งหมดนะครับ ด้านขวาที่เราออกมาคือศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ครับ ครับ
ครับ
เห็นพี่บอกว่าบางที่เนี่ยเรียกว่าสันดอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เห็นแล้วคือสันดอนทรายขี้เป็ดทั้งหมดเลยที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ครับ
เฉพาะดอนนี้มีพื้นที่ประมาณห้าหมื่นเออห้าพันห้าร้อยไร่
อ๋อ ครับ
พื้นที่ทั้งหมดดอนหอยหลอดอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าไร่
ครับ
สองหมื่นกว่าไร่ครับ
พวกหอยหลอดเนี่ยมันชอบอยู่ตามสันดอน
ใช่ครับสันดอนทรายขี้เป็ด
แล้วก็ที่นี่ก็เลยมีที่ที่เป็นสันดอนกว้างก็เลยทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นบริเวณ
ใช่ครับ ที่อยู่ของที่อยู่ของหอยหลอด
แล้วก็เกิดอาชีพนะครับเป็นอาชีพหลักในการหาหอยหลอดมาขายนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ครับใช่ครับ
อ๋อนะฮะที่นี่นี่เขาขายหรือว่าหาหอยหลอดกันมานานหรือยังครับ
โอ้ยหลายสิบปีแล้วครับ ตั้งแต่พี่ยังไม่เกิด
เขาก็หากันได้ทั้งวันอย่างเงี้ยครับ
ทั้งวันไหมช่วงระยะเวลาน้ำลดอ่ะ ประมาณสามถึงห้าชั่วโมงที่ที่ทำการหยอดหอยหลอด
ครับ
นะครับ
หาได้ตลอดเลย
แต่ถามถามว่าทั้งปีไหมเกือบทั้งปี
เกือบทั้งปี
ครับ
มีน้อยลงไหมครับ
มีน้อยลงไหมมี
ทำไมทำไมถึงหมดครับ
คือสาเหตุมันมาหลายๆหลายๆอย่างรวมๆกันมันเป็นปัญหาที่สะสม
ครับ
ผมอธิบายอย่างนี้ว่ามันเป็นเป็นปัญหาที่สะสมเนื่องหนึ่งก็คือ จำนวนคนหยอดหอยเองที่เพิ่มมากขึ้นจากในอดีต
อ๋อเพิ่มมากขึ้นครับ
การจับหอยหลอดที่ผิดวิธี
ครับ
นะครับเอ่อ การการทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นที่อยู่อาศัยของของหอยหลอด
อืมเช่นนะครับ
เช่นป่าไม้ป่าป่าชายเลนโดนบุกรุกนะครับหนึ่ง
อืม
เอ่อกระแสน้ำที่เปลี่ยน
ครับ
มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ใช่ใช่อุณหภูมิโลก
อุณหภูมิด้วยไหมฮะหรือว่า
สมัยนี้เขานิยมอะไรภาวะโลกร้อน
โลกร้อน
ก็อาจจะมีส่วน
ครับ
แล้วก็การจับหอยหลอดที่เกินกำลังการผลิตของธรรมชาติ
ตอนนี้ก็พี่พานุวัฒน์ก็พาผมนะครับลงเรือมาในบริเวณที่เขาหาหอยหลอดกันใช่ไหมครับ
ครับ
ที่นี่ที่พี่บอกว่าเป็นเขาเรียกว่าสันดอน
สายขี้เป็ด
ทรายขี้เป็ดนะครับทำไมถึงเรียกว่าทรายขี้เป็ดอะครับ
ครับ มันเหมือนขี้เป็ดไง
อ๋อคือเละๆเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่แต่ด้านบนมันจะเป็นสันดอนทรายที่แข็งเม็ดทรายจะละเอียด
ครับ ที่นี่ก็คือเหมือนกับว่ารวบรวมตะกอนนะครับ
ใช่ครับ
จากแม่น้ำเลยแม่น้ำ Maeklong ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมนะฮะหลายๆที่
คือเนี่ย ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือจุด ของปากแม่น้ำ Maeklong เลย
ครับ
จุดที่ฟ้างที่สุดก็คือเห็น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 ยอดอันนู้นไหม
ครับผม
ยอดปลายปลาย
ที่มีหญ้าที่มีต้นไม้เขียวๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่ที่เป็นป่าชายเลนตรงนั้นน่ะ
ครับ
ยันชนเนี่ยคือเป็นช่วงของปากแม่น้ำ Maeklong
อ๋อนะฮะก็คือว่าที่เห็นอยู่เนี่ยทำไมหอยหลอดถึงเยอะนะครับเพราะว่าตะกอนที่ชะมาทั้งหมดเนี่ยมีทั้งแร่ธาตุสารอาหารต่างๆนะครับซึ่งอุดมสมบูรณ์มากทำให้ที่นี่เนี่ยเหมือนกับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ของสัตว์ทะเลหลายๆอย่างเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
ใช่
รวมไปถึงป่าชายเลนด้วยเพราะป่าชายเลนเนี่ยถือว่าเป็นเหมือนกับสถานอนุบาลพวกสัตว์ทะเลต่างๆนะครับก็ทำให้ที่นี่เนี่ยเหมือนเป็นที่สำคัญนะครับระบบนิเวศที่สำคัญที่เราต้องอนุรักษ์ไว้ครับ
สัตว์น้ำไว้ใช่สัตว์น้ำไว้ก่อน ครับ
And I'd give up forever to touch you, 'cause I know.
จะเห็นนะครับว่ามีสองขนาดเลยนะครับหอยหลอดที่อยู่ในมือผมนะฮะอันนี้เป็นขนาดเล็กนะครับที่เขาแนะนำว่าไม่ควรที่จะจับนะครับเพราะว่าจะทำให้ห่วงโซ่วัฏจักรชีวิตของเขาเนี่ยนะครับขาดหายไปและไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้บริเวณนี้เนี่ยจะมีทั้งหอยฝาเดียวคือแบบนี้ นะครับก็เหมือนหอยสังทั่วไปอันนี้จะเป็นหอยที่กินเนื้อสัตว์เมื่อกี้จะเห็นว่าอาจจะกินพวกซากปูลมซากอะไรแบบนี้นะครับส่วนหอยสองฝาเนี่ยจะกินพวกพวกพืชนะครับพวกแพลงก์ตอนนั่นเองนะครับจะเห็นว่านี่ มีท่อน้ำอยู่ด้านหลังไว้ดูดอาหารดูดสารอาหารเข้าส่วนด้านหน้านะฮะที่ยื่นออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเท้าของเขานะครับมีไว้ขุดรูให้ตัวเขาเนี่ยดิ่งลงซ่อนตัวแล้วก็เหมือนอยู่ในรูของเขาในดินนั่นเองครับ
When everything's made to be broken, I just want you to know I
การหาหอยหลอดนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่อย่างหนึ่งของผมเลยนะฮะถึงแม้ว่าแต่ละตัวเนี่ยอาจจะได้มาไม่ยากนักนะครับเพราะว่าหยอดนิดเดียวนะฮะก็ได้แล้วแต่ว่ากว่าจะได้มาเยอะๆเนี่ยต้องใช้ทั้งความพยายามและก็สมาธิเยอะเหมือนกันครับนี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของผมเลยครับ
Wipe the tears that ain't coming, all the moment of truth in your lies. When everything feels like the movies, yeah, you bleed just to know you're alive.
ดอนหอยหลอดเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางชั้นยอดของนักชิมเลยแหละครับ ด้วยในฐานะที่เป็นแหล่งรวบรวมอาหารทะเลรสเด็ดเผ็ดร้อนท่ามกลางบรรยากาศป่าชายเลนนอกจากจะอิ่มท้องอร่อยลิ้นแล้วยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจรับลมทะเลอีกด้วยล่ะครับต้องลองชิมหอยหลอดกันหน่อยละว่ามีทีเด็ดสักแค่ไหนกันครับ ที่นี่นะครับจะบรรยากาศดีมากเลยนะครับแล้วก็ร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ติดนะครับริมดอนหอยหลอดทั้งนั้นนะครับก็จะเห็นบรรยากาศของดอนหอยหลอดนะครับมีลมทะเลสบายๆครับแต่ว่าวันนี้นะครับด้วยรสชาตินะครับที่อร่อยนะฮะเราก็เลยเลือกร้านครัวโสภานั่นเองนะครับเพราะว่าเมนูแต่ละเมนูเนี่ยโอ้โหน่าทานและรสชาติดีมากๆเลยครับ